สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีวิธีทำไข่เค็มแบบเร่งด่วน หนึ่งวันก็ทานได้ไม่ต้องรอนาน อร่อยไม่เค็มจัดที่สำคัญทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานำไข่เป็ดมาล้างทำความสะอาด นำสกอตไบรท์มาถูๆสักหน่อยนะคะ เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยเขาจะมีพวกขี้เป็ดหรือว่าเศษโคลนเศษฟางอยู่นะคะ ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดไข่เป็ดจนสะอาดเรียบร้อยดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เรามาเตรียมเกลือป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูรอไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราตอกไข่เป็ดใส่ชามไว้ค่ะ เปลือกของไข่เป็ดแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องทิ้งนะคะ ถ้าหากว่าเราเห็นว่ามีส่วนไหนที่เขาแหลมๆคมๆ เราสามารถนำกรรไกรนะคะ มาตัดส่วนที่แหลมคมออกไปให้ผิวเขาเรียบๆได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เปลือกของไข่เป็ดแบบนี้นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการแยกไข่ขาวออกจากไข่แดง วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะแยกแต่ไข่แดงเขาออกมานะคะ ส่วนไข่ขาวที่เห็นเนี่ยไม่เป็นไรนะ เราสามารถนำไปทำอาหารอื่นๆได้ค่ะ นี่นะคะ ได้ไข่แดงมาแบบนี้ ให้เรานำกลับใส่ลงไปในเปลือกไข่ ถึงได้บอกนะคะว่าให้เราตัดขอบของเปลือกไข่ให้เรียบ เพราะว่าถ้าไม่เรียบเวลาที่เรานำไข่แดงใส่กลับลงไปไข่แดงอาจจะแตกได้ค่ะ เมื่อเรานำไข่แดงหยอดใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมาวางใส่ไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ทำต่อจนหมดเลยนะคะ ทำแบบเดิมเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เปลือกไข่บางทีตรงแบบนี้มันจะมีคมๆอยู่ ก็ให้เราตัดเขาออกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาหมดคมนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวค่ะ แล้วก็ให้นำไข่แดงเทกลับลงไปในเปลือกไข่แบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานำเกลือป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ เทลงไปบนไข่ได้เลยนะคะ ใส่ให้ครบทุกลูกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ อีกหนึ่งช้อนชาค่ะ เทใส่ลงไปได้เลยนะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ จะง่ายมากเสร็จไวเพียงแค่หนึ่งวัน เราก็จะมีไข่แดงเค็มไว้ทานกันแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เราเตรียมหาผ้าขาวบาง หรือว่าจะเป็นฝาก็ได้นำมาปิดไว้ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะใช้เป็นชามแก้วแบบนี้ค่ะ ครอบเขาไว้นะ หนึ่งวันค่ะ หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ดองไข่แดงเค็มไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะได้เป็นไข่แดงแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ แข็งๆแบบนี้เลย แดงๆเยิ้มๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไข่แดงมาล้างทำความสะอาดค่ะ ถูพวกคราบเมือกเขาให้ออกไปนั่นเองนะคะ เนี่ยเมือกพวกนี้นะคะ ก็ล้างออกให้หมดเลย ตอนนี้ก็จะได้เป็นไข่แดงแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ไข่แดงเค็มที่ทำง่ายเสร็จไวภายในหนึ่งวัน สามารถนำไปทำอาหารได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยำไข่แดงเค็มนะคะ หรือว่าจะเป็นหมูผัดไข่เค็มก็ได้ ทำง่ายมากๆ ลองทำกันค่ะ